ฮือฮาทุ่มไม่อั้นแย่งตัวจากค่ายดังได้ เปิดราคาชุดลิซ่าแบล็กพิงค์ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไทย หัวจรดเท้าราวกับเคลือบทองคำทั้งผืน เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงโลกจริงๆค่ะสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาล เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบชุดอะไรใส่บอกเลยว่าชุดนั้นจะต้องขายหมดเกลี้ยง แถมใส่แต่ละชุดก็ยังดูสวยและแพงแบบสุดๆ แม้ว่าจะใส่เพียงเสื้อยืดธรรมดาธรรมดา แต่ลิซ่าก็ยังดูโดดเด่นและมีออร่าสุดๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 7-8 มกราคม 2566 ณ สนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาลัย แบล็คพิงค์ได้มาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Bling Bangkok และสำหรับชุดสุดแซ่บที่ลิซ่าใส่ขึ้นโชว์โซโล่ของตัวเอง มาจากแบรนด์ดังอย่าง Area เสื้อสุดเซ็กซี่มีมูลค่า 83,500 บาท ในส่วนของกางเกงขาสั้น ที่ใส่มีราคาอยู่ที่ 40,000 บาท รวมทั้งชุดราคาจะตกอยู่ที่ 123,500 บาท ล่าสุด True ID ดึงลิซ่า แบล็กพิงก์เป็นพรีเซนเตอร์เมื่อวันที่ 9 มกราคม 66 ทางนี้ถือเป็นความภูมิใจที่ได้ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกที่สวย smart ทรงอิทธิพลด้านดนตรีและแฟชั่น มาตอกย้ำความเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกของ True ID ที่ในปัจจุบันครอบคลุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งไทย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม กัมพูชา และเมียนมาได้อย่างลงตัว อีกทั้งได้กระแสตอบรับดีเยี่ยมหลังจากเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุด True ID